แล้วใครจะลุกหนีให้แม่ทำงานมั่งเนี่ย ฮะ แม่จะกวาดบ้านเนี่ย แล้วใครจะลุกหนีมั่งเนี่ย หืม แล้วจะลุกไหมนั่นเนี่ย หมูขาวเนี่ย หมูขาวจะลุกไหมเนี่ย โชยุจะลุกไหมเนี่ย โอ้โห นอนแบบนี้จะขายออกแล้วลูก อืม แล้วใครจะลุกหนีให้แม่กวาดบ้านมั่งเนี่ย อ่า แล้วนอนกระดิกหาง มีความสุข มีความสุขดูสิ ดูหาง อ่ะ อ่ะลุก แม่จะกวาดบ้านแล้ว ลุกไปทางไหน อ่ะ มาลุกตรงนี้ มานอนตรงนี้ อ่ะ อืม เอา มานอนตรงนี้แล้ว แล้วแม่จะได้กวาดบ้านไหมเนี่ย หืม ตกลงแม่จะได้กวาดบ้านไหมแล้วเนี่ย หืม เด็กๆ หืม ไม่ให้กวาดบ้านเหรอ ไม่ให้กวาดบ้านเหรอคะ ฮะ หืม ไม่ให้กวาดบ้านเหรอคะ อ่ะ อ่ะ นอนกระดิกหาง อ่ะ ตรงนี้ก็นอนอย่างนี้ โอ้ แล้วแม่จะได้กวาดบ้านแล้วเนี่ย ฮะ เด็กสองตัวเนี่ย อ่ะ ดูหนูนอนดิคะ ดูพี่ยุนอนดิ พี่ยุนอนอย่างนี้ได้ยังไงพี่ยุ พี่ชิ พี่ชิ แม่จะกวาดบ้าน แล้วไม่มีใครลุกเลย ลุกไหมเนี่ย จะกวาดบ้าน คุณหนู คุณหนู แม่จะกวาดบ้านนะคุณหนู ไม่มีใครลุกเลย อืม เอา ฉันง่วง อย่ามายุ่งกับฉันใช่ไหม อืม กดหัวพี่ไว้ พี่อารมณ์ดีนะเนี่ยวันนี้ พี่ไม่ตอบโต้ วันนี้พี่อารมณ์ดีใช่ไหม พี่ง่วงใช่ไหมคะ อืม เดี๋ยวยกข้างนี้ละ ยกมือละ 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 อืม แล้วทำไมนอนแผ่สองตะลึงอย่างนี้ล่ะคะลูก นอนแผ่สองตะลึงเลยคะ อย่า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  อย่าอย่า อย่ามายุ่ง จะง่วง ตกลงวันนี้ไม่ได้กวาดบ้านแล้ว เด็กสองตัวนี้ไม่ยอมลุก อืม อืม ฉันจะนอน ฉันจะนอนนะคะ ฉันง่วง ฉันกินอิ่มแล้ว ฉันง่วง ฉันจะนอน อย่ายุ่งกับฉัน อืม นอนไป อ่ะ นอนไป หลับละ อ่ะ หลับปะ ไม่หลับ <laughs> <laughs> ใครจะลุกมั่งเนี่ยใครจะลุกมั่งเนี่ยแม่จะกวาดบ้าน จะกวาดบ้าน ไม่มีตัวไหนลุกเลย แม่จะกวาดบ้าน หลับเลยทีนี้หลับเลย อ่ะ วันนี้ไม่ต้องกวาดออกบ้านวันนี้ เจ็ดโมงแล้ว เจ็ดโมงแล้วยังไม่ได้กวาดบ้านถูบ้านเลยมาเหลตามองอีกอ่ะ เอาเอา มันจะนอนต่อ นอนตรงฮิปโปเนี่ยนะ อืม แม่จะกวาดบ้าน อุ้ยยุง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 หนึ่งตัว ยุงหนึ่งตัวลูก ยุงหนึ่งตัว เข้ามากัดแมวเหมียว เข้ามากัดแมวเหมียว มันมากัดแมวเหมียว มันมากัดแมวเหมียวแล้ว ไม่ให้ถูบ้านแล้วไม่ให้กวาดบ้านแล้ว ทำอะไรทีนี้ ไปกวาดที่อื่นก็ได้ ไปแล้วไปแล้ว หืมมีความสุข เจ้าสองตัว อืมนกมาแล้วนกมาแล้ว ตกลงไม่ให้ถูบ้านใช่ไหมคะ หืม ยึดไปเลยนั่นหลับแล้วนี่หลับแล้ว หลับกันหมดแล้ว ไม่ต้องกวาดบ้านถูบ้านแล้ววันนี้ไม่ต้องกวาดบ้านถูบ้านแล้ววันนี้ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ จะอุ้มแมวสองตัวนี่ไปนอนเปลกัน ไม่ให้กวาดบ้านไม่ให้ถูบ้าน ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเออขึ้นมา มากินข้าวมา มาเลย ชี้มาชี้มากินข้าวเลย มาชี้มากินข้าวเลย อยู่ขึ้นมาแล้วอยู่กินข้าวไปลูก นะ มากินข้าวเร็ว ทำไมไม่กินข้าว มา พี่อยู่ไม่กินข้าว มาพี่อยู่กินแล้วเร็ว ชิชิมากินข้าวแล้วชิ พี่อยู่กินแล้ว พี่อยู่กินแล้วเร็วเข้า มาเร็วชิ ชิ ชิเรา มองเสย สนใจ ชิเราไม่สนใจ โชยุกินให้หมดเลยโชยุกินให้หมดเลยเออกินให้หมดเลย กินให้หมดเลยเออกินให้หมดเลยโชยุกินให้หมดเลย ชิไม่มากินให้หมดเลย กินให้หมดเลย กินให้หมดเลยพี่ชิไม่มาพี่ชิไม่มา พี่นอนอยู่นู่นไง นอนหน้ารออยู่นี่แหละ อะไรจะมา มาเร็วๆเข้า ไม่ยอมมา นอนหน้ารออยู่นั่นแหละ พระเอก หมูขาว มากินข้าวเร็วๆ หมูขาว หมูขาว ไม่มานะพี่อยู่ ชี้ไม่มา พี่ชี้ไม่มาพี่อยู่กินให้หมดเลย กินให้หมดเลยให้เหลือแต่ไล่ถ้วย กินหมดเลยพี่อยู่พี่อยู่กินให้หมดเลย ไม่ต้องเหลือไว้ให้เลย ให้มันเหลือแต่ไล่ถ้วย มาถึงบ่มีก็เขากิน มาถึงบ่มีเขากินไปเลย เรียกบ่มา มึงไง นอนหนารออยู่พุ่นละ นอนหนารออยู่พุ่นละค่ะ มาเร็วเขาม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 า บ่สนใจ พี่อยู่พี่อยู่ก็มอง อะไรจะมา พี่อยู่ก็มองอะไรจะมาพี่อยู่ไปตาม อยู่ไปตาม อยู่ไปตามดิ ตาม ตามหมูขาว ตามหมูขาวแล้วแล้ว หมูขาวไม่มาพี่อยู่ไปตามนะ อยู่ไปตามหมูขาวดิ หมูขาวไปกินข้าวบอกหมูขาวไปกินข้าวเลย บอกหมูขาวไปกินข้าวดิ หมูขาวไปกินข้าวเร็วๆเข้า นอนหน้ารออยู่นี่แหละ นอนหน้ารอวะ นอนหน้ารอ อยู่ไปเล่นของเล่นแล้ว อยู่ไปแล้ว เอาหาว โอ้ หาวเสยค่ะพี่น้อง เอานอนมาสนใจ เอาหาวอีก โอ้อยากนอนวะ ของเหรียญเพิ่น เบิ่งของเหรียญเพิ่น เปลี่ยนไว้นี่ เลิกเล่นเอาตามใจ เลิกเล่นเอาตามใจเลยค่ะพี่น้อง อืม เมียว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  หิวแล้วเหรอ หิวเยอะๆ หิวเยอะๆหิวเยอะๆ หิวเยอะๆ หิวแล้ว หิวแล้ว พามาดูลุงเกี้ยวกินน้ำ ลุงเกี้ยวกินน้ำ กินใหญ่เลย หิวเหรอลุงเกี้ยวหิวเหรอ
หน้าบัวขาวดำอะ ชื่อบัวขาวทำไมดำดำ
เขาไม่ได้รอให้เนิ่นนานใช่ไหม
ก็เหลือที่แล้ว
เพราะว่า เอาอย่างข่าวด่าว่าแบบไอ้นู่นไอ้นี่